ก็ตอนนี้ประมาณสักหกโมงครึ่งนะพี่ต่ายมาถึงก็ บริษัทแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรถจะเป็นชุดแรกนะ
เอามาเอามาอันนี้มาแทนครับผม
อะไรนะครับ
ไอ้ข้างบนนี้มาแทนครับผม
อ๋อ จะแต่รถมาลงจริงกี่คันครับ
ดีครับ
มาสี่คัน แต่ว่าพวกนี้พวกค้างสมุดรับประกันนะ ก็เดี๋ยวสี่คันที่มาลงเดี๋ยวเราจะเป็นรุ่นไหนกันบ้างเดี๋ยวเราค่อยไปดู
ทั้งถอดมาส่งก็
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ก็เริ่มเดือนใหม่นะครับ ไปไปมาๆก็จะเข้ากลางเดือนเราก็ใกล้จะได้ อ่าเขาเรียกว่างวดใหม่อีกแล้วนะวันที่ สิบหก เนี่ย <laughs> ตอนนี้นะครับ รถของพี่ต่ายยังไม่มีเข้ามาสักคัน มีแต่ตัวเลข เจ็ดแปด คัน บอกว่าจะเข้ามาแต่ยังไม่เห็นรถเลย แต่ว่าวันนี้เปิดงานมานะ เห็นสมุดรับประกันวางอยู่ แล้วก็ถามมาคุณลุงวิโรจน์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รปภบอกว่ามีรถมาลงไหมมีลง สี่ คัน เพราะฉะนั้น หน้าโชว์รูมนะครับ จะมีรถที่แจ้งขายจอดนะครับ เอามาจอดโชว์เนี่ย สี่คัน แล้วก็ลดลงมาอีก สี่ คัน เป็น แปด คัน เดี๋ยวไปดูกันบ้างไปว่ามีรุ่นไหนเพื่อวันพรุ่งนี้เราจะได้ถ่ายกันไป ครับ ก็มาดูคันแรกกันเลยนะ คันนี้ที่จอดโชว์มันเป็นรุ่นไหนกัน ก็รุ่นนี้นะครับ มันจะเป็นตัวเตี้ยของตัวรองท็อปนะ พูดง่ายๆมันเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีขาวไซบีเรียนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขาวขาวธรรมดานี่แหละ ราคาตัวนี้นะครับ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท นั่นก็หมายความว่าถ้าเอาสีอื่นนะครับ ที่เป็นสีดำสีบรอนซ์เงินเนี่ย มันจะเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเอง รุ่นนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มล้อแม็กเลยนะ ก็เขาจะมีตัวแม็กขนาด สิบหก นิ้วจากโรงงานมาให้นะครับ แล้วก็เป็นแม็กสีบรอนซ์เงินนั่นเอง น็อตล้อมี หก ตัว ยางเป็นยางบริดสโตนนะครับ นี่ แล้วก็ หน้าตาของเจ้าตัว แอล ดี เอ เตี้ยคันนี้นะครับ ถึง มันจะเป็นตัวรองท็อป แต่ว่าความหรูหรามันก็ไม่ได้แตกต่างจากพวกตัวท็อปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี ตัวนี้มันก็มีมาให้ รุ่นนี้นะครับ เขาจะติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นตัวนี้ ถึงมันจะเป็นหลอดไฮโดรเจนนะ แต่ว่าความสว่างมันก็เขาเรียกว่าสูงมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเปิดเล่นนะ อู้แล้วขาวขาวสวยมากนะ ขาวตัวนี้โดนแดด วันนี้เวรพี่ต่ายเช็ดรถนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวต้องมาเช็ดนะเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวต้องมาเช็ดนะครับ ก็ระบบความปลอดภัยรุ่นนี้มีมาให้ครบนะ ก็เบรก เอ บี เอส นะครับถุงลมนิรภัยครบนี่หมายถึงว่าสองอย่างมีมาให้ครบนะ อืม กระบะครับกระบะของรุ่นนี้ด้วยความที่มันเป็นตัวเตี้ยเนาะคือมันใช้สำหรับบรรทุกนั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้ตัวมิติของกระบะมันก็จะกว้างกว่ารุ่นอื่นนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้เลยยกเว้นตอนเดียวตอนเดียวจะกว้างกว่าแล้วก็อีกคันหนึ่งที่จอดโชว์อันนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเป็นของใครนะ ลืมดูลืมดูนะครับคันนี้จะเป็นตัวรองท็อปเหมือนกันแต่ว่ารุ่นนี้มันจะมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกนั่นเองก็เป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีเทาแรมโบนะครับหรือว่าเป็นเจ้าตัวเทาโอเพกนั่นแหละคันนี้ราคาอยู่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทมันก็จะเหมือนหน้าตามันจะเหมือนตัวเตี้ยเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่ามันแตกต่างที่ตำแหน่งการวางเบ้าไฟตัดหมอกแค่นั้นเองก็คืออ่าตัวเตี้ยเนาะมันจะวางคู่กันไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกแต่ว่าตัวนี้นะครับตัวยกสูงเนี่ย ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างนะครับรุ่นยกสูงทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล ดี เอ แซด หรือว่า แซด พี มีบันไดข้างมาให้จากโรงงานนะอันนี้คือเราไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ นี่ก็จะเป็นบันไดข้างของเขารุ่นยกสูงมีมาให้ทุกรุ่นแล้วก็รุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กซ์ขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับนี่ เป็นยางบริสโตน เกียร์อัตโนมัติน่าใช้นะครับก็คืออ่าลูกค้าขอมาเยอะมากๆเพิ่งมีในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยปกติแล้วเจ้าตัว เกรด แอล ดี เอ มันไม่มีเกียร์อัตโนมัติมาให้เลือกนี่อันนี้ก็จะเป็นท้ายนะท้ายของตัวเตี้ยตัวสูงนะครับนี่ ตัว แอล ดี เอ ตัวเตี้ยนะครับจะมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกเฉพาะในรุ่นสี่ประตูนะตัวเตี้ยคันเมื่อกี้ไม่มีอัตโนมัติให้เลือกนะครับ นี่ อ่ะจะเป็น สองคันแรกเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งกันบ้างคันนี้นะครับสีส้มก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งนั่นเองมันเป็นรุ่นไหนกันเอาเห็นไกลๆเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้าตัวเกรด Z นั่นแหละคันนี้ยังไม่ได้ตัดขายนะน่าจะขายเดือนนี้แหละครับก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเองก็เป็นตัวท็อปขึ้นมานะครับถัดจากเจ้าตัว แอล ดี เอ ก็จะเป็นตัว Z ยกสูงทุกรุ่นอย่างที่พี่ต่ายแจ้งไปมีบันไดข้างมาให้แล้วก็สีที่เราเห็นนะครับมันก็จะเป็นสีส้มนี่แหละอุปกรณ์ตกแต่งนะครับอันนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นตัว กระบะ liner นะครับติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยตัวจานรองมือเปิดตัวกันศาสตร์นะครับอันนี้ก็มีให้เรียบร้อยคันนี้พร้อมออกแล้วเอ้าราคายังไม่ได้แจ้งเลยนะครับคันนี้ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาไอ้นั่นไม่ใช่สีบันด้านนะมันโดนหมอกมันโดนหมอกเดี๋ยวต้องมาเช็ดนะครับ ราคาเงินสดถ้าเป็นรุ่นนี้นะอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทถ้าตัวเกียร์ออโต้อยู่ แปดแสนสองหมื่นสามพัน บาทนั่นเอง นี่ อีกคันหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวโอ้มีคนคลิปคนดูเยอะมากนะถ่ายเจ้าตัวนี้เทียบกับเจ้าตัวยกสูงเนี่ยคนดูมันเยอะมากๆคันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเตี้ยแล้วนะครับในรุ่นของสี่ประตูไม่มีใครจะท็อปเกินเขาอีกแล้วคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับคันนี้ราคาเงินสดอยู่ แปดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทก็ได้มาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่มันเป็นตัวเตี้ยก็มันไม่ใช่ว่าจะกระจอกนะเออพูดง่ายๆเลยเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันระบบช่วยควบคุมการทรงตัวและที่พี่ต่ายชอบสุดๆนะครับในรุ่นเกรด Z ตัวเตี้ยเนี่ย ตรงเจ้าตัวล้อแม็กซ์ของเขาเนี่ยเออมันเป็นแม็กซ์ปัดเงาขนาด สิบหก นิ้วนั่นเองก็สวยมากๆนะครับเอาไปใส่รุ่นไหนก็สวยขนาดเจ้าตัว Max X Series นะออกไปทางร้านยางยังเอามาทำแบบนี้เลยนะครับเอามาปัดเงาด้านหน้าให้มันเหมือนตัว Z นั่นเอง อ่ะอันนี้ก็จะเป็นรถด้านหน้าทั้งหมดนะครับที่มีจอดให้ดูในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะ พาเดินไปดูด้านหลังกันนะครับว่ามันมีรุ่นไหนกันบ้างนี่แล้วตอนนี้นะครับพี่ต่ายก็เดินมาถึงด้านหลังก็จะเจอแก๊งดาวลูกไก่สี่คันเนี่ยครับมาจอดรอรถน่าจะลงประมาณสักวันอาทิตย์แล้วก็ถ้าเราสังเกตดูลานจอดนะครับเออลงจอดละกันเนาะ ก็ถามว่ามีรถไหมไม่มีไม่มีเลยนะจากแต่ก่อนเคยแบบเฮ้ยมันจอดเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีไม่มีก็จะมีแค่สี่คันนี้ที่เข้ามาใหม่อ้าวเริ่มต้นนะครับเจ้าตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S แต่ว่ามันเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับพี่ต่ายอันนี้พี่ต่ายก็ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องไปดูใกล้ๆถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่อ่า หกแสน หกแสนเก้าอ่าหกแสนเก้าหมื่นสามพันบาทนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็อยู่ราคาอยู่ที่หก อ่า เจ็ดแสนสองหมื่นหกพันบาทนั่นเองก็คันนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่นะนี่ กระจังหน้าตัว S นะหลายๆท่านหลายๆเสียงเลยบอกว่าพี่ต่ายโอ้กระจังหน้าตัว S มันทำสวยขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วมันเข้ากับเจ้าตัวไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าไฟหน้าแบบตาเพชรนะ นี่ไฟหน้าตัวนี้เอาจริงนะครับสวยมากๆเวลาที่เขาเปิดเนี่ยแสงมันจะให้เขาเรียกว่าให้ความกระจายของแสงเป็นบริเวณกว้างมันทำให้เรามองรอบๆได้ดีเกรด S นะครับทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สามจุดศูนย์ หรือว่า หนึ่งจุดเก้า หรือว่าเกียร์ธรรมดานะครับเขาไม่มีใบไฟตัดหมอกมาให้แต่ว่าเราสามารถใส่เพิ่มได้ คันนี้พี่ต่ายจะมีของ เอฟ ซี ที่ น่าจะน่าจะอยู่ชำนี้นะครับ เอฟ ซี เช็คมาแล้วว่าโอ้รถมาหรือยังมีนะครับจะใส่เจ้าตัวชุดสเกิร์ต sporty ด้วยก็เดี๋ยวรอรถลงนะพี่ต่ายจะให้ลูกค้ามาจ่ายเงินเป็นรุ่นนี่แหละรุ่นเกรด S ตัวเกรด S นะครับเขาจะเป็นล้อกระทะนะทุกรุ่นเลยที่เป็น S นะครับจะเป็นล้อกระทะ นี่เป็นแบบนี้เป็นล้อกระทะสีบรอนซ์เงินแล้วก็ยางเป็นยาง Bridgestone นะครับก็เบอร์ยาง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นั่นเองอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายชะเง้อดูนิดนึงว่ามันเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับเราดูกระปุกเกียร์เลยก็ได้หรือว่าดูแบบรถก็ได้เนี่ยเนี่ย ที เอฟ อาร์ แปดสิบเจ็ด เจ ซี เอ็ม นะ M นี่เป็นเป็นตัวธรรมดานะถ้าสมมติว่ามันเป็นออโต้มันจะเป็น เจ ซี เอ นั่นเอง สีรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมดอยู่สองสีนะครับก็จะเป็นสี ขาวแล้วก็สีบรอนซ์นั่นเองสีดำไม่มีให้เลือกอ่ะคันนี้เป็นรุ่นไหนกันอ่ะมันก็เหมือนไอ้คันข้างหน้าเนี่ยอืม เป็น หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นะที่เพิ่งมาลง และอีกคันหนึ่งล่ะ เมื่อกี้มีที่ถ่ายๆหลบๆเนี่ยไม่อยากเห็นคันด้านหลังสองคันนี้นะครับ นี่เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมามันเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคันนี้ให้ดูอ่ะคันนี้มันจะเป็นเจ้าตัวไหนดูจากลายล้อแม็กซ์เนี่ยเราจะรู้แล้วแหละว่ามันเป็นเจ้าตัวเกรด Z ถูกไหมครับเพราะว่าเจ้าตัวเกรด Z เนี่ยมันจะใช้แม็กซ์สีบรอนซ์เงินขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่แล้วก็เบอร์ยาง สอง หก ห้า หกสิบ สิบแปด นั่นเองเป็นสีเทาแรมโบ้คันนี้ถ้าเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะ มันจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนี่มาอย่างนี้เลย นะครับกระจังหน้าใหม่ไฟหน้า Isuzu Vision by แอล อี ดี แล้วก็เบ้าไฟตัดหมอกใหม่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับเจ้าตัวเกรด Z สี่ประตูยกสูงคันนี้มันก็จะมีบันไดข้างมาให้ด้วยนั่นแหละแล้วก็แม็กสิบแปดนิ้วนั่นเองระบบความปลอดภัยนะครับในเกรด Z ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสี่ประตูตัวตัวเตี้ยตัวสี่ประตูนะครับตัวสูงตัวต่ำอะไรเงี้ยคอยขึ้นชื่อว่าเกรด Z เถอะมันมีหมดแหละ เอ บี เอส นะครับระบบควบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันคันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูว่ามันเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ราคา แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนั่นเองแล้วก็อีกคันหนึ่งที่จอดอยู่นะครับอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูก่อน มันเป็นตัวไหนเป็นสีเทาแรมโบเหมือนกันนี่อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โห พี่ต่ายเพิ่งเห็นเจ้าคันนี้คันแรกนะซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเองราคาอยู่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเกรด Z มีกันชนท้ายมาให้แล้วตัวนี้มันจะเป็นสีใหม่นะสีดำไม่มีแล้วนะครับในรุ่นเกรด Z มันจะเป็นสีเทาแรมโบแทนอืมก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้แหละพี่ต่ายจะถ่ายเจ้าคันนี้ให้ดู สวยนะครับสวยสวยแล้วก็พูดได้ง่ายเลยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นแล้วก็คันนี้รุ่นนี้นะครับสีนี้ยังไม่เคยถ่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูเนาะ นะโอเคตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงสิบละเมื่อกี้เดี๋ยวเห็นลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวไปถามก่อนว่าลูกค้าติดต่อทางอะไรขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ